สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่า ต้นสาลิกาลินทอง ต้นสาลิกาลินทองเป็นต้นไม้มงคล ที่คนสมัยโบราณของกัมพูชา ชอบปลูกกันอย่างมาก เพราะคนสมัยโบราณเชื่อกันว่า ถ้าบ้านใดมีปลูกต้นสาลิกาลินทองไว้ในบ้าน จะทำให้มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ มีโชคลาภ และเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ช่วยส่งเสริมการค้าขายให้ได้กำไร และการเจรจาประสบความสำเร็จ และต้นไม้มงคลที่สอง มีชื่อว่าต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรคนโบราณชาวกัมพูชานิยมปลูกกระบองเพชรไว้ที่หลังบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคล ช่วยให้กิจการก้าวหน้า หน้าที่การงานเลื่อนตำแหน่งเร็ว และนำโชคลาภมาให้อีกด้วยนะครับ ครับนี้ก็แค่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม My Channel ด้วยนะครับ